สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ที่วิไลนอร์ทเทิร์นตาก มาไหว้ ศาลมาไหว้เจ้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการทำงาน มีพระพรหม นะครับ มีพระพรหม พระแม่สุรัตวดี พระพิฆเนศ พระคาถา นะครับ ถวายอาหารพระภูมิแล้วก็ เจ้าที่ตายายนะครับ ซึ่ง ได้ไหว้เสร็จ ไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ มาดูมาชม อันนี้พระพรหม พระพรหมนี่ธูป10 ดอก ท่านอาจารย์มีอะไรจะ เพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับศาล
ค่ะก็ ค่ะ
ไหว้ศาล
ท่านศาลพระพรหมก็เป็นศาลที่ ปกป้องรักษานะคะ ดูแลนะ ขอให้สถาบันแล้วก็วิทยาลัยนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็หนุนนำให้ พวกเรานะคะ ได้ทำงานประสบความสำเร็จในการทำงาน
ครับ
แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
เมื่อกี้นี้เราไหว้แล้วเนาะพระพรหม
ค่ะถ้าเราไหว้แล้ว
ธูป 10 ดอก
ค่ะ
อันนี้ คือสัญลักษณ์ครับพระพรหม แล้วก็มาดูต่อไปคือพระแม่สุรัตวดี
วัดปตี
ก็ธูป 9 ดอกสุรัตวตีนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้เราก็ไหว้ขอพรท่านแล้ว
ไหว้ขอพรไปแล้วนะคะ
ชม ใกล้ๆนะครับ ที่วิทยาลัยนอร์ทเทิร์นจังหวัดตากนะครับ แล้วศาลต่อไปคือ
ต่อไปก็เป็นศาลพระพิฆเนศนะคะ ซึ่งก็เป็น เทพองค์หนึ่งนะคะที่
พระพิฆเนศ
ค่ะ ในด้านของศิลปะ ศาสตร์ต่างๆนะคะ
ธูป
ซึ่งก็เราก็เป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่แล้วนะคะ
9 ดอก ต่อไป พระคาถาถวายอาหารพระภูมิธูป9 ดอกนะครับ
ค่ะท่านพระภูมิก็ค่ะพระภูมิเจ้าที่นะคะปกปักรักษานะคะขอให้ลูกหลานแล้วก็ บุคลากรองค์กรต่างๆนะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
แล้วก็สุดท้ายที่จะมาคุ้มครองพวกเรา
ก็คือ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะคือตากับยายนะคะ
เจ้าที่ตากับยาย
ซึ่งก็ถือว่าเราก็เป็นลูกหลานคนหนึ่งของตายายที่ได้คุ้มครองแล้วก็ดูแล สถานที่แห่งนี้นะคะ
ครับนี่คือ 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วิทยาลัยนอร์ทเทิร์นตาก ที่พวกเรา ชาวนอร์ทเทิร์นตากให้ความ เคารพเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ในการ ทำงาน เพื่อให้พวกเราได้ประสบผลสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆอย่าลืม
ค่ะเราก็จะมานมัสการแล้วก็ไหว้
กด
ศาลเนี่ยในวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะคะ
ครับฝาก ทุกวันศุกร์เนาะเรามานะครับ ทุกวันศุกร์วันนี้วันศุกร์เนาะ
ค่ะ
ครับฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ